เราอยู่ในยุค ห้าจี อ่าเบนก็น่าจะเข้าสู่ ห้าจี แล้วใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่ายังเป็น สี่จี อยู่ตอนนี้
คือโทรศัพท์เบนซ์ตอนนี้ยังเป็น สี่จี อยู่ค่ะ <laughs>
ต้อง ขยันทำงานแล้วล่ะ จะได้อัปเกรดหน่อยนะ แต่ว่ารู้ไหมว่าโทรศัพท์มือถือนี่มันเริ่มจากยุคไหนมาก่อน
ค่ะ
อ่า
ยุคไหนอะคะ
ก็ต้อง หนึ่งจี ไง แต่วันนั้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกเรียกว่า หนึ่ง แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่ออกมาในรูปแบบของคลื่นอนาล็อก ซึ่งกว่าจะรู้ตัวว่าควรจะเรียกว่า หนึ่ง ก็คือมี สองจี สามจี เกิดขึ้นใช่ไหม จึงย้อนกลับไปเรียกสิ่งนั้นว่า หนึ่งจี อ่ะแล้ววันนี้เรามาไล่ยุคกันหน่อยนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม โอ้โห ตอนนั้นพี่หนุ่ย ห้า ขวบเองนะน้องเบนซ์ คุณผู้ชมเกิดยังครับ
อืม
หนึ่งเก้าแปดสาม เอาเป็นว่าในวันนั้นเนี่ยโลกก็เริ่มมีโทรศัพท์มือถือ หรือเรียกว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่ใช้แล้วนะครับ วันนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ถือกับถือได้ง่าย นี่ไปดูหน้าตากัน โอ้โห เขาเรียกว่ามือถือทรงกระติกน้ำอะกระบอกเบ้อเริ่มเลย เอามาคาดเอวไว้ใช่ไหม บางทีเป็นการเรียกว่าบ่งบอกสถานะทางสังคมเหมือนกันนะ มีมือถือใช่ไหมเปิดมา โอ้โห นี่ สามสี่ เครื่องว่ากันไป ในยุคนั้นเนี่ยนะครับ Motorola DynaTAC แปดพัน เอ็กซ์ โอ้โห ฮิตระเบิดระเบ้อเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ทำได้แค่โทรออกรับสายเท่านั้นเอง ด้วยค่าบริการที่แพงลิบเลยนะ ในวันที่โลกยังคงเป็นยุคอนาล็อกกันอยู่ครับ
ค่ะ และต่อไปเป็นยุคของ สองจี ค่ะ ยุคของ สองจี เริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เราจะเห็นอะไรที่มากกว่าการโทรเข้าโทรออกรับสายนะคะ นั่นก็คือระบบ เอส เอ็ม เอส หรือว่า Short Message Service ที่สามารถส่งข้อความสั้นๆ
อืม
ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวอักษร ไปยังโทรศัพท์เครื่องอื่นได้ค่ะ
อืม
แล้วนอกจากนี้ในยุค สองจี เขายังเปลี่ยนการสื่อสารจากระบบอนาล็อกที่พี่หนุ่ยบอกไปในยุค หนึ่งจี มาเป็นแบบดิจิตอลค่ะทำให้การโทรเสถียรแล้วก็เป็นส่วนตัวมากขึ้น
อ่า อ่า
หรือถ้าใครจำได้นะคะ มือถือรุ่นในตำนาน โนเกีย สามสามหนึ่งศูนย์ ก็ถือกำเนิดในยุค สองจี นี่แหละค่ะ
นี่แหละที่เขาโฆษณาว่า จี เอส เอ็ม สอง วัตต์แรงชัดทั่วไทย นี่แหละสัญญาณดิจิตอลแล้วนะครับ ทีนี้ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ โอ้โห ก่อนปี สองพัน อีกนะ โลกมี สามจี กำเนิดเกิดขึ้น ยังไม่ใช่ที่ไทยนะ ไทยมาปี สองพัน กว่าๆเลยนะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นครับ เริ่มก่อนเป็นชาติแรกเลย ทำมือถือ iMode ก็คือมือถือที่สามารถรับส่งอินเทอร์เน็ตได้เร็วมาก เพราะว่าเดิมเนี่ย สองจี เนี่ย มันเอามาต่อเน็ต แต่มันช้ามากๆ จนใช้การไม่ได้เลย สามจี กำเนิดเกิดขึ้นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นนะครับ ความเร็วตอนนั้นเนี่ย อื้อหือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เค กิโลบิตต่อวินาทีน้อยมาก แต่ก็ถือว่าทำให้โลกตื่นตะลึงแล้ว เพราะว่าสามารถรับส่งอีเมลกันได้ใช่ไหม ผ่านอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็ความเร็วที่เราเคยได้จาก สองจี เนี่ย สูงสุดมันก็ระดับกิโลบิตเหมือนกัน พอกระโดดข้ามพรวดมาที่ สามจี นะครับ เจ็ดจุดสอง เมกะบิต และไล่ไปสูงสุดเนี่ย สี่สิบสอง เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ซึ่งในวันนั้นนะครับ สตีฟ จ็อบส์ยังมีชีวิตอยู่ เปิดตัว iPhone ในปี สองพันเจ็ด นี่เป็นอินเทอร์เน็ต mobile เลย แต่ว่ายังกักอยู่นะ สตีฟกักไงยุคนั้นไง ออกมาเป็น สองจี ก่อน และรุ่นถัดไปในอีกปีถึงใส่ สามจี เข้ามา
พอมาในปี สองพันแปด เป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองของ สี่จี แล้วค่ะ เพราะว่ามีความเร็วเน็ตเพิ่มขึ้นจาก สามจี แบบก้าวกระโดดเลย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิตต่อวินาที ซึ่งเพียงพอกับการใช้ในชีวิตประจำวันแล้วนะคะ
อืม
ที่สำคัญคือการไลฟ์ผ่านโซเชียลมีเดียก็เกิดขึ้นในยุค
โอ้โห
สี่จี นี่แหละค่ะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเขาเร็วพอที่จะไลฟ์ได้แล้ว
สุดจริงๆ
จุดนี้นะคะก็ทำให้การส่งไฟล์ใน ไลน์ เปิดเว็บหรือว่าเล่น Facebook ใช้เวลาโหลดแค่แป๊บเดียว คนไทยก็เลยดู YouTube กันเพลินเลยนะคะในยุค
อือหือ
สี่จี เพราะว่าไม่ต้องรอโหลดแล้วค่ะ การโทรคุยแบบเปิดกล้องทำได้ลื่นไหลนะคะ รวมถึงการเล่นเกมในมือถือด้วยค่ะ
อืม
โดยรวมถือว่าความเร็วเน็ตของเครือข่ายมือถือสูงขึ้น ก็ทำให้มือถือใช้งานได้หลากหลาย
อืม
แล้วก็เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในมือถือยุคปัจจุบันตั้งแต่มือถือราคาหลักพันถึงราคาหลักหมื่นเลยค่ะ
ใช่เลย นี่มาถึงปี สองพันสิบแปด โอ้ ห้าจี มาแล้วจ้า สังเกตไหมฮะ แต่ละ G นี่มัน สิบ ปีพอดีเลยนะ สองพันแปด หนึ่งเก้าเก้าแปด ใช่ไหม และตอนนี้ สองพันสิบแปด ก็มี ห้าจี เราก็มีโทรศัพท์มือถือที่เรียกว่าเร็วจนไม่ต้องถามอะไม่ต้องกด speed test กันแล้ว เพราะว่าความเร็วระดับ หนึ่ง กิกะบิตขึ้นไปนี่ โอ้โห มันหายห่วงเลย แถม low latency นะ ความหน่วงต่ำ กดปุ๊บติดปั๊บเลย อันนี้เอาไปช่วยเรื่องการแพทย์ได้ดีมากนะครับ ห้าจี อาจจะเรียกว่าช่วยเสริมทำให้มือถือเนี่ยดีกว่า สี่จี นิดนึง แต่ถ้าในมุมของอุตสาหกรรมธุรกิจ โอ้โห การงานนี่เฟื่องเลย เพราะว่าสามารถจะสั่งการระยะไกลได้ เพราะว่าพอกดปุ๊บมันเห็นผลเลยใช่ไหมในการใช้อินเทอร์เน็ตที่ไวพอใช่ไหมครับ เรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าอาจจะนำไปสู่การสั่งรถยนต์ให้เคลื่อนที่โดยการสั่งระยะไกลได้ ขับอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยแต่รถขนส่งออกไปส่งแล้วนะ ไม่แน่นะปลายยุค ห้าจี นะครับ เราอาจจะเห็นรถขับเคลื่อนด้วยตัวเองใช่ไหมที่สามารถสั่งการจากระยะไกลได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืมค่ะพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเล่ามาเนี่ยพี่หนุ่ยผ่านมาตั้งแต่ยุค หนึ่งจี เลยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
เบนได้ยินมาว่าเวลาเมื่อก่อนสมัยถ้าจะโหลดภาพในคอมหรือว่าในมือถือเนี่ยใช้เวลานานมากเลยไหมคะ
นี่นี่ แบบนี้เลยกดคลิกปึ๊บมา โหหนึ่งภาพนี่ลุ้นมากยังเหนื่อยเลยฮะ คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ